ในคลิปนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ในการใช้งานมือถือ iPhone นั่นเองนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆที่ใช้งานมือถือ iPhone สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการตั้งรหัสผ่านนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านเนี่ยไม่ค่อยชื่นชอบการตั้งรหัสผ่านเป็นเลข 6 หลักนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วในมือถือ iPhone เนี่ยสามารถตั้งรหัสผ่านล็อกหน้าจอเป็นรูปแบบอื่นได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งรหัสผ่านล็อกหน้าจอแบบ 4 หลัก หรือว่าเป็นแบบข้อความเป็นแบบรูปแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือ iPhone นะครับ หลังจากเข้ามาในเมนูการตั้งค่าของ iPhone แล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับ หาเมนู Touch ID รหัสผ่านนะครับ กดเข้าไปเลย พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ แล้วไปที่เมนูเปิดการใช้รหัสผ่านนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ที่หน้าตั้งรหัสผ่านครับ โดยปกติแล้วมันจะให้เราตั้งรหัสผ่านเป็นตัวเลข 6 หลักนะครับ แต่ถ้าเราไม่ชอบเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มตัวเลือกรหัสนั่นเองนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีเมนู pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ และมีให้เราเลือกรูปแบบในการตั้งรหัสผ่านนั่นเองนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกในแบบที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยนายตึงหนืดจะยกตัวอย่างเป็นรหัสตัวเลข 4 หลักนั่นเองนะครับ เราก็เลือกเข้าไปเลย พอเลือกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านเป็นตัวเลข 4 หลักนั่นเองนะครับ เราก็ตั้งได้เลยครับ พอใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วให้กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นทางระบบจะให้เรายืนยันรหัสผ่านที่เราเพิ่งตั้งไปเมื่อสักครู่นั่นเองนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย และหลังจากตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ทางระบบเนี่ยจะให้เราใส่รหัสผ่าน Apple ID เพื่อเป็นการยืนยันนั่นเองนะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ หลังจากใส่รหัสผ่าน Apple ID เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้นะครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราตั้งรหัสผ่านในรูปแบบที่เราต้องการได้แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการตั้งรหัสผ่านล็อกหน้าจอในรูปแบบที่เราต้องการนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้งานมือถือ iPhone ทุกท่านนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ